ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Family ครอบครัวของฉันซีซั่นสองนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับครอบครัวของเรานะคะ ก็เป็นแบบวันสบายๆของครอบครัวเราอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งวันนี้ก็คือป๊าป๊าว่ามาทำคลิปกับเราแล้ว โอ้ยดีใจมากๆเลยนะคะลูก ดีใจไหม ดีใจกับมามีไหมคะ แบบเฮ้ยนานๆป๊าป๊าจะมาทำคลิปกับเรานี่ป๊าป๊าก็คือมากับลุคใหม่ก็คือหล่อขึ้นกว่าเดิมนะจ๊ะป้าป้าเข้าบ้านกันดีกว่าโหป๊าป๊าเพิ่งนึกได้เหรอเนี่ยว่าต้องทักทายท่านผู้ชมเนี่ยโหป๊าป๊านี่ไม่รู้เรื่องเลยเนาะลูกเนาะโอเคโอเคงั้นเราเข้าบ้านกันดีกว่านะเพราะว่าตอนเนี้ยแดดมันเปรี้ยงปร้างมากเลยเดี๋ยวลูกจะไม่สบายนะคะป๊าป๊ายืนหล่ออยู่ทำไมเนี่ยก็พาลูกเข้าบ้านสิคะป้าป้าลูกเข้าบ้านกันเถอะค่ะนี่พาลูกเข้าบ้านค่ะป้าตอนนี้นะคะป๊าป๊าก็ไม่รู้ว่ายืนมองอะไรคะเนี่ยป๊าป๊ายืนมองอะไรของป๊าป๊าเนี่ยทุกคนดูสิโอ้ยมีเราแบบว่าเจ็บปวดหัวใจจริงๆเพราะว่าสิ่งที่ป๊าป๊ายืนมองนั่นก็คือยืนมองสาวค่ะทุกคนโอ้โหสาวก็คือข้างบ้านเลยอะไรจะขนาดนั้นป๊าป๊าแล้วเขาก็คือมาวิ่งหน้าบ้านเรานะคะป๊าป๊าเข้าบ้านเดี๋ยวนี้มีบอกว่าให้เข้าบ้านไงเฮ้ยเซ็งจังเลยทุกคนดูสิทุกคนคะดูสิพอเข้ามาก็ไม่สนใจหมีเลยก็เล่นแต่เกมอยู่นั่นแหละวันนี้นะคะทุกคนเราก็เลยคิดแผนดีๆนะคะเราก็จะมาแกล้งป๊าป๊ากันค่ะแต่ว่าเราก็แบบว่ากระซิบกับลูกนะคะทุกคนป๊าป๊าก็คงไม่ได้ยินหรอกเพราะว่าเกมมันเสียงดังมากเราก็จะแกล้งใช้งานป๊าป๊าทั้งวันเลยค่ะโดยเราจะบอกว่าถ้าป๊าป๊าไม่ทำงานบ้านอ่ะเราก็คือจะหอบลูกกลับไปหาคุณยายค่ะเราก็จะไม่อยู่กับป๊าป๊าแล้วให้ป๊าป๊าอยู่บ้านคนเดียวเลยโอเคนะคะทุกคนป๊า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 คะมาฟังหมามีหน่อยหมามีคือจะให้ป๊าป๊าช่วยทำความสะอาดบ้านหุยอะไรเนี่ยยังไม่พูดได้ใช้งานอะไรเลยรีบไปทำเลยเหรอเนี่ยโอ้ my god ทำไมจะรวดเร็วอะไรขนาดนี้ทุกคนดูสิคะป๊าป๊าก็คือเป็นคนดีเข้ามาทันทีเลยหรือว่าเมื่อกี้เขาจะได้ยินคะทุกคนถ้าป๊าป๊าไม่ช่วยมีทำงานบ้านนะมีก็คือจะกลับบ้านไปอยู่ที่กรุงเทพกับคุณยายแล้วก็เอาลูกไปด้วยส่วนบ้านหลังเนี้ยป๊าป๊าก็คืออยู่คนเดียวไปเลยค่ะเนี่ยมาเช็ดตรงนี้ด้วยมาดูดฝุ่นตรงนี้ด้วยโอ้ยฝุ่นมันเยอะมากเลยป๊าป๊าเออดูดเข้าไปดูดเข้าไปโอ้โหทุกคนวันนี้ก็ถือว่ามีสบายมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีคนช่วยทำความสะอาดบ้านอ่ะนะ นี่ก็คือดูดฝุ่นไปเลยสิคะป๊าป๊าตรงนี้ด้วยเนี่ยตรงนี้ยืนเนี่ยมันสกปรกมากเลยมาดูดฝุ่นตรงนี้หน่อยสิคะนี่ป๊าป๊าหุ้ยทุกคนก็แลดูแบบหุยเป็นพ่อบ้านใจกล้าจริงๆเนี่ยอะไรจะขนาดนี้ก็ไม่รู้เนาะทุกคนเนาะป๊าป๊ามาดูตรงนี้ด้วยสิเนี่ยตรงนี้ฝุ่นก็เยอะเหมือนกันใช่ไหมคะลูกดูสิลูกยังบอกเลยป๊าป๊ามาดูฝุ่นตรงนี้หน่อยค่ะตรงนี้คือฝุ่นเยอะมากๆเลยอุ้ยตอนนี้ก็คือลูกน่าจะหิวใช่ไหมคะลูกป๊าป๊าไปหาทำกับคงกับข้าวมาให้ลูกหน่อยสิตอนนี้ลูกก็คือหิวใช่ไหมคะลูกโอ้โหวันนี้ลูกเราจะใช้งานป๊าป๊าทั้งวันเลยนะคะลูกอยากจะกินอะไรนะคะลูกก็สั่งป๊าป๊าได้เลยเดี๋ยวแม่ก็จะคอยสั่งอีกหนึ่งคนนะคะลูกโอ้โหอย่าอย่าแบบแผนแตกนะลูกนะโอ้ยลูกหิวป๊าป๊ามาทำอะไรให้ลูกกินหน่อยสิคะอ้าวป๊าป๊าหายไปไหนโอ้โหทุกคนล่าสุดก็คือลูกบ่นว่าหิวป๊าป๊าก็เลยโอ้โหจัดไก่ชุดใหญ่มาให้เลยไก่ย่างห้าดาวเลยโอ้ my god ป๊าป๊าก็คือใจดีมากเอาไปให้ลูกกินสิป๊าป๊านั่นไงลูกหิวอยู่นั่นแหละให้ลูกปล่อยให้ลูกหิวแบบนี้ไม่ได้นะเป็นพ่อที่ไม่รู้เรื่องเลยเออต้องเลี้ยงลูกดีๆหน่อยสินั่นไงนั่นไงไก่จะแบบว่าโดนหน้าลูกแล้วให้ลูกกินดีๆสิฉีกเป็นชิ้นๆให้ลูกกินหน่อยสิชิ้นใหญ่ขนาดเนี้ยลูกจะกินได้ไงใช่ไหมคะลูกโอ้โหโอ้ยลูกเป็นไงไก่ตัวนี้ลูกบอกว่าไม่เห็นจะอร่อยเลยอะป๊าป๊างั้นป๊าป๊าไปทำใหม่ให้หน่อยได้ไหมลูกบอกว่าไม่อร่อยอะค่ะโอเคไปทำใหม่นะป๊าป๊ามันไม่อร่อยมันจืดนะคะหุยลูกมีว่าเราแกล้งป๊าป๊าแรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยไม่เป็นไรเนาะลูกเนาะล่าสุดเนี่ยค่ะทุกคนป๊าป๊าก็คือไก่มันไม่อร่อยใช่ไหมลูกล่าสุดป๊าป๊าก็คือทอดไข่เจียวให้ลูกกินค่ะ นี่ได้ข่าวว่าเฮ้ยจะโดนทิ้งให้อยู่บ้านคนเดียวป๊าป๊าก็คือแบบไม่กล้าเลยค่ะเป็นคนดีเข้ามาทันทีเลยนะคะโอ้โหทำกับข้าวให้ลูกให้เมียกินโอ้ยเราจะน่ารักขนาดนี้คะเนี่ยนี่ลูกก็คือสั่งเลยนะคะสั่งอะไรป๊าป๊าก็คือสั่งเลยเนี่ยโอ้ยป๊าป๊าเสร็จหรือยังเนี่ยลูกหิวแล้วเนี่ยล่าสุดนะคะก็คือทำกับข้าวให้ลูกเสร็จมีก็เลยบอกว่าโอ๊ยเสื้อผ้าก็ยังไม่ได้ซักเลยล่าสุดป๊าป๊าก็คือมาซักให้แล้วก็พับผ้าแล้วก็เอาไปเก็บให้อุ้ยอะไรจะดีขนาดนี้คะเนี่ยป๊าป๊าซักให้หมดเลยนะยังไงก็ซักแล้วอ่ะใช่ไหมล่ะทั้งเสื้อของมีเสื้อของลูกก็คือซักเลยนะคะอ้าวป๊าป๊าแล้วป๊าป๊าจะมานั่งทำไมตรงนี้เนี่ยลูกบอกว่าไม่ได้ยินค่ะโอ้ไม่เป็นไรนะคะลูกไม่ได้ไม่เป็นไรคือมีอ่ะไม่ได้สั่งลูกมีสั่งป๊าป๊าก็คือไปซักผ้าอีกเลยป๊าป๊ายังไม่หมดเลยโอ้มานั่งอู้แบบเมื่อกี้ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวก็ปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียวหรอกใช่ไหมคะลูกโอ้โห นี่พอนั่งเสร็จก็มานั่งรอเครื่องซักผ้าตัวต่อไปนะคะสู้ๆนะคะป๊าป๊าแล้วก็ป๊าป๊าซักผ้าเสร็จก็ไปทำความสะอาดบ้านอีกนะป๊าป๊ารู้สึกว่าเฮ้ยฝุ่นมันยังไม่หมดเลยอ่ะใช่ไหมคะลูกก็ให้ป๊าป๊าไปทำอีกดีกว่าเนาะลูกเนาะตอนนี้นะคะทุกคนป๊าป๊าก็คือหนีมาเล่นเกมค่ะเป็นคนดีได้แบบแค่แบบแป๊บแป๊บเองนะคะทุกคนเราก็จะให้ลูกของเรานะคะแกล้งป๊าป๊าต่อป๊าป๊าชอบเล่นเกมมากนักใช่ไหมก็คือให้ลูกแกล้งระหว่างที่ป๊าป๊าเล่นเกมไปเลยสิคะล่าสุดก็คือป๊าป๊าจะแพ้ใช่ไหมแล้วป๊าป๊าก็คือหัวร้อนนะทุกคนโอ้โหแผนของเรานี่แบบว่าเป็นอะไรที่ใช้การได้มากที่สุดลูกก็คือแกล้งป๊าป๊าไปเลยสิคะแฝดสยองของมามีก็คือทำงานได้ดีมากเลยโอ้โหแกล้งป๊าป๊าตอนนี้ก็คือป๊าป๊าหัวร้อนอยู่แต่ว่ายังไม่กล้าบ่นนะคะทุกคนได้แค่แบบว่าหัวร้อนเท่านั้นเองก็แกล้งเลยสิคะเออแกล้งใช้งานทั้งวันแล้วแล้วก็แกล้งทุกอย่างเลยที่แบบป๊าป๊าทำจะเล่นเกมอะไรวันนี้เราก็คือแกล้งป๊าป๊าทั้งวันเลยนะคะเราก็จะมาดูปฏิกิริยาป๊าป๊านะคะว่าป๊าป๊าจะกล้าโกรธเราหรือเปล่านะนี่ทุกคนตอนนี้ก็คือป๊าป๊าก็คือหนีมานอนในห้องนอนและเรานะคะก็ขึ้นชื่อว่าเราแกล้งแล้วเนาะวันนี้ลูกก็คือมาป่วนป๊าป๊าในห้องนอนอีกค่ะโอ้โหลูกของเรานี่แบบว่าใช้การใช้งานได้ดีจริงๆเลยเนี่ยก็คือเต้นไปเลยสิคะเต้นป่วนป๊าป๊านอนไปเลยสิคะนี่อะไรจะแสบขนาดนี้ความแสบนี้ได้จากไหนมาเนี่ยคงไม่ใช่จากมีแน่ๆเลยใช่ไหมลูกโอ้โหนี่ทุกคนเราก็ไม่รู้นะคะว่าป๊าป๊าเขาจะหัวร้อนอีกอ้าวทุกคนป๊าป๊าก็คือล่าสุดก็คือหนีออกจากห้องไปแล้วค่ะทุกคนหรือว่าป๊าป๊าเขาจะแบบงอนเราแล้วเหรอลูกดูสิทุกคนคือป๊าป๊าแบบปิดประตูอย่างดังเลยอะเมื่อกี้แล้วก็ออกไปจากห้องแล้วอะหรือว่าป๊าป๊าจะโกรธเราจริงๆคะลูกอ้าวแล้วเราจะทำยังไงดีปะไปหาป๊าป๊าดีกว่าป๊าป๊าหายไปไหนของป๊าป๊าเนี่ยทุกคนคือล่าสุดก็คือป๊าป๊าออกไปอยู่ข้างนอกห้องอะทุกคนไม่ใช่ดินอกบ้านอะเราก็ไปนั่งตรงไหนเนี่ยนั่งตรงตรงไหนอะเออตรงต้นไม้นะคะเนี่ยหุยหรือว่าป๊าป๊าจะโกรธเราคะเฮ้ยทุกคนเราแกล้งป๊าป๊าแรงไปเหรอลูกลูกดูป๊าป๊าสิป๊าป๊าก็คือนั่งจ่อยเลยอะเฮ้ยหรือว่าวันนี้เราแกล้งป๊าป๊าแรงไปก็คือแกล้งใช้งานป๊าป๊าทั้งวันให้ป๊าป๊าซักผ้าทำกับข้าวแล้วก็ทำงานบ้านแล้วก็ป๊าป๊าจะพักผ่อนเราก็แบบไปแกล้งป๊าป๊าหรือว่าป๊าป๊าเขาจะอดไม่ได้แล้วเขาแบบงอนเราจริงๆอะลูกงั้นเดี๋ยวเราไปง้อป๊าป๊ากันนะคะไปกันทุกคนคะก็คืออยากจะบอกทุกคนนะคะว่าป๊าป๊างอนที่เรากับลูกแกล้งแล้วดูสิก็คืองอนจนแบบว่าไปขึ้นอยู่บนหลังคานู่นเฮ้ยป๊าป๊ามันใช่ปะเนี่ยป๊าป๊าจะงอนอะไรของป๊าป๊ามากมายเนี่ยลงมาเดี๋ยวนี้ขึ้นไปข้างบนนั้นมันอันตรายโอ้โห พอลงมาแล้วนะคะ ทุกคนก็ขึ้นไปอีกอ้าวป๊าป๊าอะไรของป๊าป๊าเนี่ยโอ้โหงอนเป็นเด็กๆไปได้เลยดูสิทุกคนดูเฮ้ยป๊าป๊าก็คือโตแล้วนะเนี่ยจะงอนเป็นลูกไม่ได้นะลูกยังไม่งอนมีขนาดนี้เลยอะทุกคนดูสิขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างแล้วบอกให้ลงมาอีกก็คือโบกมือบายบายกวนประสาทอีกอะตกลงป๊าป๊าจะกวนประสาทหรือป๊าป๊าจะงอนป๊าป๊าเลือกเอาสักอย่างหนึ่งเฮ้อทุกคนอ้าวล่าสุดก็คือขึ้นไปข้างบนอีกแล้วโอ้ฉันละเพลียกับป๊าป๊าจริงๆไม่รู้ว่าจะงอนอะไรกันนักกันหนาเนี่ยโอ้ยทุกคนคะตอนนี้นะคะแล้วก็พาตัวป๊าป๊าลงมาจากข้างบนหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เลยแบบว่าจะมาสารภาพความจริงนะคะว่าวันนี้มีกับลูกๆนะคะก็คือร่วมมือกันแกล้งป๊าป๊าค่ะโอโอป๊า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 อย่างงอนเลยนะก็ป๊าป๊าไม่เคยที่จะช่วยมีเลี้ยงลูกแล้วก็ทำงานบ้านเลยวันนี้มีก็เลยอยากให้ป๊าป๊ารู้ซะบ้างว่าการที่ต้องทำงานบ้านคนเดียวแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยมันเหนื่อยขนาดไหนรู้ไหมป๊าป๊ามีก็เลยคิดแผนนี้มาโอโออย่างงอนไปเลยนะป๊าป๊าลูกเงาป๊าป๊าหน่อยสิโอเคค่ะทุกคนยังไงถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Aunny TV ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบายขอตัวไปง้อป๊าป๊าก่อนนะ